ฝากกดติดตามช่องแบบของกร Channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ นี่ปลวกครับ ปลวกนี่อันตรายอีหลีครับ เพราะมันทำลายเฮือนซานเฮา ไม้ไร่นี่ ปลวกกินเพพังหมดครับ ครับ คือกองไม้ที่เฮาเก็บไว้ เพื่อว่าจะทำประโยชน์ใช้สอยในบ้าน ก็โดนปลวกทำลายแล้วครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมากำจัดปลวกครับ เพราะว่าปลวกมันทำลายไม้เฮา มื้อนี้ผมเลยจะพาพี่น้องมาทำยากำจัดปลวกครับ ด้วยมะกรูดครับ นี่ครับ มะกรูดผมจะสอยเอาอยู่ต้นมันนะครับ คือมันบ่ได้ซื้อยากครับ นี่ครับ ผมจะเอาไปกำจัดปลวกในมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการกำจัดปลวก มีส่วนผสมกันจั่งใดแน่ครับ มาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับคือวัตถุดิบจะใส่ในมื้อนี้ครับ พระเอกของงานในมื้อนี้กำจัดปลวกคือมะกรูดครับ นี่ครับ สิ่งต่อมาคือผงซักผ้าครับ นี่อยู่ในป๋องนี่ครับ สิ่งต่อมา น้ำส้มสายชูครับ อีกอย่างหนึ่งคือเกลือ เกลือแกงเฮาครับ มีทุกบ้านครับ คือสี่อย่างนี่ประกอบกันเข้า แรงอีหลีครับ ปลวกมีเท่าใดตายเกลี้ยงครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ แบบง่ายๆครับ ไผๆก็ทำได้ครับ ปลอดภัยครับ นี่ครับ เอาน้ำเปล่ามาลิตรหนึ่งครับ มะกรูดเฮานี่ เอาแค่ลูกเดียวก็ได้ครับ หรือว่าสองลูกก็แล้วแต่ครับ ถ้าอยากให้มันแรงเอาสองลูกก็ได้ครับ มันจะแรงครับ ปลวกมีเท่าใดตายบ่ยั้งครับ ครับ บีบน้ำมะกรูดลงใส่น้ำครับ ผมใส่สองลูกครับ ในมื้อนี้ เพราะว่าผมต้องการให้มันแรงครับ ปลวกมีเท่าใดตายเบิดครับ ตายยกฮังครับ ถ้าว่าอยู่บ้านพี่น้องประสบปัญหาด้านปลวกทำลายไม้ บ่จักเฮือนซานบ้านซองเฮา ปลวกที่เป็นไม้ ปลวกทำลายพังเบิดครับ มีแต่เสียเงินทั้งนั้นครับ สิ่งต่อมาครับ นี่ครับ คือใส่เกลือแกงเข้าไปครับ 2 ช้อนครับ สิ่งต่อมาคือผงซักฟอกครับ 2 ช้อนคือกันครับ สิ่งต่อมา นี่ครับ น้ำส้มสายชูครับ ใส่ 2 ช้อนครับ พอแล้ว ใส่หลายกว่านี้ก็เปลืองครับ เอาแค่ 2 ช้อนพอ คนให้เข้ากันครับ ปลวกมีเท่าใดตายเกลี้ยงครับ บ่เหลือ คือเฮาคนเข้ากันแล้วแล้วครับ บัดนี้ถึงขั้นตอนที่จะนำไปฉีดพ่นใส่ปลวกครับ เพื่อกำจัดปลวกบ่ให้มีมาทำลายของทรัพย์สินของเฮาอีกต่อไปครับ ครับ คือเทใส่ป๋องพ่นครับ สูตรนี้มันสูตรแบบบ่เป็นอันตรายต่อคนครับ เพราะว่ามีแต่ของแบบของใช้ในครัวเรือนเฮา คือพระเอกของงานคือมะกรูด มะกรูด น้ำส้มสายชู เกลือ ผงซักฟอกครับ สี่อย่าง กำจัดปลวกได้ผล 100% ครับ ไปทำการฉีดพ่นกันเลยครับ นี่ครับ ผมจะฉีดพ่นปลวกนี่ ขนาดไม้เฮาเก็บไว้ ถึงแม้เฮาสิแพงปานใดก็บ่ยั้งครับ ถืกปลวกทำลายเบิดครับ ต่อไปนี่ มันจะทำลายฮอดบ้านเฮือนเฮาพุ้นครับ มื้อนี้ผมเลยจะกำจัดปลวกด้วยสูตรแบบประหยัดครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับว่ามันจะตายบ่ครับ นี่ครับ กำลังตายครับ ปลวกหลายปานใดครับ บ่เหลือ เมื่อมาเจอสูตรมะกรูดหน่วยเดียวครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง ปลวกตายภายในพริบตาครับ ตัวใดโดนน้ำมะกรูด คือบ่เหลือแล้วครับ สังเกตเบิ่งครับ น้อยโตนะครับ อันที่บ่ตาย เดี๋ยวมันก็ตายครับ พอมันโดนเข้าไปหนักๆ มันก็ตายแล้วครับ เบิดอ้อยซอยครับ ไม้ แต่ปลวกทั้งนั้นครับ ตายแล้วครับนี่ หัวฉีดก็บ่ดีพี่น้อง ฉีดก็บ่ออก แต่ว่าปลวกตายเบิดครับ สิได้ซื้อหัวฉีดใหม่อะครับนี่ บ่แม่นว่ายาบ่ดีนะครับ มะกรูดดีอีหลี แต่ว่าหัวฉีดบ่ดีครับ หัวฉีด ฉีดบ่ได้ครับ แต่ว่าปลวกนี่ตายแท้แน่นอนครับ ภายในบ่เกิน 1 นาทีครับ ปลวกตายเบิด สำหรับการกำจัดปลวกด้วยมะกรูด ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดสนใจอยากปราบปลวกด้วยสูตรมะกรูดผสมเกลือ กับน้ำส้มสายชู ผงซักฟอก ทำได้ง่ายๆ ตามคลิปผมนี่แหละครับ ปลวกบ่มีเหลือแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ